เฮ้ย
เฮียตัวฟรี ต้องตัวฟรีจัดเลยมึงรู้ว่าเจสามวันอะ
ใคร
เฮียไม่ประโยชน์เลยเฮียเวท
มึงอ่ะเออจริงเพื่อนไอเวสอ่ะจริงเพื่อน จริงเพื่อนอันนี้เรื่องจริง
เฮียฟรี มึงเรียกว่าเฮียฟรีอะโอเคปะเรียกว่าเฮียตัวฟรีอะ
จริงเพื่อน
เฮียตัวฟรี
จริงเพื่อนนี่เรื่องจริงเพื่อน
อ่ะ กดยาก่อนเนี่ยขอกดยาก่อนได้ปะล่ะ
มึงเรียกว่าเฮียฟรีอะ
อืม
เฮียฟรีมึงนี่ดิ
เวทขึ้นมาเวท
อ่ะกูบอกแล้วมันชื่อฟรีเฮียมันรู้เรียกมันมา
รู้ตัว รู้ตัวไอเวทรู้ตัว
รู้ตัว รู้ตัวจัดไหนเฮีย
<laughs> พี่สมหน้ากำลังมาบ้านมึง ไอเวทไม่ได้ไม้คืนยังอ่ะน้อง
ได้พี่ได้ละ
แล้วมึงไปไหนมาไอสัตว์
เอ้าผมอยู่นะพี่เมื่อวานอะ
อยู่เฮียอะไรอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงโดนอุ้มแล้วมึงหายไปเลยนะไอสัตว์ โกหกกูเหรอ
ไม่ได้โกหกพี่ก็ที่ผมติดคุกที่ไปเจอพี่ตรงนั้นไง
เจอกูที่ไหนมึงเจอกูที่ไหนมึงเจอกูที่ไหน
เจอผม ตู้ปลาพี่เจอที่ตู้ปลา
มึงเจอกูที่ไหนมึงเจอกูที่ไหน ขอรับยาก่อน
เออ
เกิด เกิดอะไรขึ้นนะครับเขาเหม่อเหรอ ปล่อยปล่อยเขาเอ๋อเลยก็ได้ครับ
สกอร์เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับผมไม่รู้อะ ไม่ได้นับ เล่นอย่างเดียวครับ
โอเค
ไปมายังอ่ะเวทยังไม่มาฮะ
ไอ้พี่
ไอเวทไอไปอ่ะ
ยังพี่ น่ายังไม่ตื่นเลย
มีมาไวจังวะมึงอ่ะหรือว่ามาไวทุกวันอยู่ละ
อยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
เย้
ไปเวทีดีกว่าไม่อยู่เวทีใช่ปะ
เออ
ไปเติมกระสุน เอาแล้วเป็นเฮียอะไรไปนอนอ่ะไอ้เฮียเจส
มึงยิงกูไอ้เฮีย มึงยิงกูตกอ่ะ
เรียกว่าเคลียร์รังเพลิงน้อง
เฮียทำเฮียอะไรเฮียเวท
เอ้า
ร้องเพลงให้พี่ฟังเลยน้องเหงาวะเวท เพลงที่เองชอบร้องอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ดาวไม่ไว้เบิ่งอ่ะ เฮียจุกไปแล้วไอ้เฮียเออมันไปแล้วมั้งไอ้เฮียลองกูขับมาดูมันกำลังออกพอดีไงอยู่บ้านมึงเชื่อกูดิ ทรงเนี่ย
ขยะ มันหนีกูเลยไอ้เฮียไอ้เฮียเวทอะวานไฟเดียวหนีกูเลยไอ้เฮีย
ใช่เหรอ
มากันลงกระทืบอะหนีกูเลยอะ
ไอ้เวทน้องไอ้เฮียเอาดี
พี่ขาดจัดอะ ยังพี่ขาดจังวะไอ้เฮียเวท
ๆไม่ชอบเหรอวะเวทน้อง โดนอุ้มอ่ะ
มามันด่ามึงไง
เออมึงไม่ชอบไงไอ้เฮียแบบโดนอุ้มชิวๆอ่ะ
ก็ได้อยู่พี่
ไอ้เฮียที่ทำเนี่ยวันนี้แม่งทำแน่ไอ้เฮียถ้าพูดแก อย่าไปทำน้องพูดเลย
ไม่แต่ว่าถ้ามึงถ้ามึงโดนอุ้มมันไม่ค่อยมีใครมาช่วยมึงด้วยน้อง
จริง
เสียบัตรประกันฟรีเว้ย
จริง
คนอุ้มเป็นตัวฟรีอะ
ไอ้เฮียมันหายไปไหนหมดวะเอ้ย
เนี่ย
ไอ้
ลงไปเวทเวทลงไป
เอาแล้วไงบ๊อบใส่สุดไทย เอาแล้วไง
มันไม่กล้าลงหรอกมาถึงบ้านขนาดยังไม่กล้าลงเลยเฮียมึงดูดิ
การชูเพื่อนการชูเพื่อนหน่อย
ชุบแล้ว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 
เอ้าอะไรอ่ะมาแค่นี้เนี่ย เอ้า มาแค่นี้เนี่ยไหวหรือเปล่าวะมันไหวหรือ เวทเวทเวทมึงเตะดิมึงเตะมึงเตะ ดูทีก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 ูทีหลบหลบหลบเอาดิเอาดิเอาดิตีดิตีดิ ไปไหน นั่น สามสามเบียนเท่าไหร่เนี่ย เฮียมันกากขนาดนั้นเลยวะเฮียลักกี้เดี๋ยวนี้ ดูดิดูดิดูสภาพไปดิดูสภาพไปดิ
ชบดิชบดิ
ตามไปเจ๊ตามไป อย่าหนี
ห่อดิห่อดิ
หนี
ห่อดิเอ้ยเอ้ยคอยห่อ
เรื่องห่อหรอกมันมันไม่กล้ามันไม่กล้าเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยอะไร <laughs> เบ่ง
ตีมตกไป ตีมตกไปนั่นแหละเออ
ตายปะน่ะ ตายเฮีย
ปุ๊บอะ ไอ้อะไรบ้านในบ้านตัวนึง
เอออย่าเหม่อดิมานะ
ไม่กล้าออกหรอกไอ้เหี้ยสภาพมัน
เฮียแจ็คทำเฮียอะไรอ่ะ ตื่นน้องกูตื่น
ครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจเขาบุกรุกกันเนี่ยมาชุบในบ้านผมด้วยคุณตำรวจยังไงเอ่ย
แจ้งเลยครับแจ้งเลยครับ
ไปแทงดิไปแทงดิ ลุก
ครับหน้าเกิดนะหน้า
เอ้ยตำรวจแล้วอุ้มทำไมอ่ะ
ตีอย่าตีเขาอย่าตีครับไปก่อนไปก่อนไปก่อนไป เขาติดอุ้มอยู่เห็นเปล่าเขาติดอุ้มอยู่เห็น
เออรู้แล้วจะขึ้นเสียงทำพี่อะไรอ่ะ เหี้ย ขึ้นเสียงทำไม ไอ้เหี้ยมึงก็พูดดีๆดิ
ใจเย็นใจเย็นไอเบลใจเย็นไอเบลอย่าไป
ไอ้เหี้ยมึงจะขึ้นเสียงทำคุย
ไอเบลใจเย็นไอเบล
พูดดีๆดิ
ไปไร
ไอเบล
ไอ้เหี้ยมึงก็พูดดีๆดิมึงจะขึ้นเสียงทำคุยอะไร
ใจเย็นไอเบล ใจเย็นเหรอ
พูดดีๆไม่เป็นหรอ
แล้วแม่งก็รอดกันหมด
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้สัตว์ว่าต้องอุ้มมึงจะขึ้นเสียงทำคุยเลย
จูเอ้ยผมชุบเองครับคุณตำรวจ เอ้ยให้หมอหมอหมอ
เคลียร์เคลียร์แล้วใช่ไหมครับตลอ
เดี๋ยวให้หมอไปโรงพยาบาลครับ
ครับโอเคครับเคลียร์แล้วใช่ไหมครับ
ครับไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลผม
โอเคครับ
ชุบกันเองใช่ไหมครับคุณตำรวจ
เอ้ยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลหมดเลย
หมอ
โอเคครับ
ที่ชุบหมดยังไงเวทมึงอะ
หมดแล้วผมหมดละ
ร้อนใจ ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลย รั่วจัด
พี่ชายเดี๋ยวเอารถเข้าไปข้างใน
เหี้ยแจ็คแล้วเหี้ยแจ็คก็เป็นเหี้ยอะไรสลบอะ
สรุปโอเคครับงั้นงั้นหมอกลับนะครับโอเค
หมอฟังผมนี่ไม่ต้องไปฟังเขา
โอเคครับ เอ่อลงรถก่อนครับหมอใส่รถไม่ได้
พี่ชายครับลงรถได้เลยครับ
โคตรรั่วไอ้เหี้ย
โอเคเอากำลังเอากลับโรงพยาบาลนะครับ